หน้าที่ที่แท้จริงของตัวแทนประกันชีวิตนะครับคือการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินและความเสี่ยงที่ได้รับใบอนุญาตจากคปภ.นะครับโดยมีบทบาท 3 ด้านหลักๆ ดังนี้นะครับคือ 1 เลยบทบาทของการขายนะครับถือเป็นนักวิเคราะห์และเป็นนักวางแผนนะครับหน้าที่ที่สำคัญที่สุดคือการวิเคราะห์และให้คำปรึกษาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้แผนที่เหมาะสมที่สุดกับชีวิตจริงนะครับวิเคราะห์ความต้องการซักถามข้อมูลทางการเงิน เช่น พวกรายได้หนี้สินค่าใช้จ่าย และเป้าหมายชีวิต เช่น เกษียณการศึกษาของบุตร หรือการวางแผนมรดกนะครับเพื่อระบุความเสี่ยงและช่องว่างทางการเงิน ออกแบบและแนะนำผลิตภัณฑ์ แนะนำแบบประกันที่เหมาะสมที่สุด เพื่อตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะของลูกค้าไม่ใช่แค่การขายผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองต้องการขายนะครับนำเสนอข้อมูลอย่างถูกต้องอธิบายรายละเอียดของกรมธรรม์ผลประโยชน์ เงื่อนไข และข้อยกเว้นต่างๆ โดยโปร่งใสครบถ้วนเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจบนข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับ2นะครับบทบาทระหว่างการขายตัวแทนเนี่ยต้องจัดการเอกสารช่วยเหลือลูกค้าในการกรอกเอกสารใบคำขอเอาประกันชีวิตนะครับและรวบรวมเอกสารการพิจารณาให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วย ประสานงานกับบริษัท เป็นตัวกลางระหว่างลูกค้ากับบริษัทประกันในทุกขั้นตอนตั้งแต่การพิจารณารับประกันไปจนถึงการออกกรมธรรม์นะครับ 3. บทบาทหลังการขาย เราถือเป็นผู้ดูแลลูกค้าระยะยาวนะครับ ประกันชีวิตเนี่ยเป็นสัญญาที่อยู่ยาวนานหลายปี หน้าที่ของตัวแทนจึงต้องต่อเนื่องไปตลอด หลักๆ เลยนะครับคือช่วยเหลือการเรียกร้องสินไหม หรือการเคลมนะครับหากเป็นประกันสุขภาพนะ นี่คือคุณค่าสูงสุดของตัวแทนนะครับ ตัวแทนเนี่ยจะช่วยเหลือการประสานงานกับโรงพยาบาลและบริษัทประกันให้ลูกค้าได้รับสินไหม ตามสิทธิ์อย่างราบรื่นและเร็วที่สุด โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ลูกค้าเจ็บป่วยหรือวิกฤตครับ ติดตามและทบทวนกรมธรรม์เป็นระยะนะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มความคุ้มครองให้สอดคล้องกับสถานะทางการเงิน และเป้าหมายชีวิตที่เปลี่ยนไปของลูกค้า เช่น ลูกค้าแต่งงาน มีบุตรหรือเปลี่ยนงานนะครับ ดูแลการชำระเบี้ย แจ้งเตือนและอำนวยความสะดวกในการชำระเบี้ยประกัน และต่ออายุกรมธรรม์โดยสรุปนะครับ ตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยไม่ใช่แค่นักขาย แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการความเสี่ยงทางการเงิน อยู่เคียงข้างลูกค้าตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ